อันนี้เป็นเศษ ผัก ที่เหี่ยวนะคะ เศษผักอย่างเดียวเลยครับแล้วก็เปลือกไข่ก็มีนะ จะเป็นแค่พวกเศษผัก อย่างเช่น มะระ น้ำเต้านะคะ แตงแล้วก็พวก ฟักทองนะคะ แยกทิ้งนะคะเพื่อน แล้วเราจะมาทำเป็นปุ๋ยนี่ค่ะก็ เป็นการ ทำปุ๋ย หมักนะคะ แบบคนญี่ปุ่นก็ฝังลงในแปลงผักเลยค่ะอันนี้ก็เป็นแปลงผัก สองแปลงนะก็จะเอาไว้ตรงกลางเนี่ยค่ะ ขุดตรงกลางเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เศษผักลงไป นี่ค่ะนี่ค่ะ ฝังไปเลยฝังกลบฮะ หวังว่าไม่งอกนะคะมีเม็ดด้วย เสร็จแล้วก็กลบ สามเดือนหกเดือนนะคะ เราก็สามารถปลูก ตรงนี้ได้หรือว่าเราปลูก นะคะ ปลูกสองแปลงเนี่ยแล้วเราก็ ขุดร่องตรงกลางเนี่ย ใส่ปุ๋ยนะคะ ประมาณสามเดือนหกเดือนเขาก็จะเริ่ม ย่อยสลายนะคะ อันนี้อันนี้สำหรับอันนี้การจะเตรียมไว้ปลูกปีหน้านะคะ ที่ตรงนี้นะคะก็คือ จะถึงหน้าหนาวเลยเนาะ ก็แล้วก็เอาเศษผักที่เรากินไม่หมด นะคะก็ฝังลงดินเลยค่ะ ก็จะได้เป็นปุ๋ยชั้นดีนะคะ ค่ะ